ดีครับ <coughs> โอ้ เจ้าเจ้าครับ มาเลยควาญหยิกวัวครับ นี่ครับ เจ้าเจ้าครับ ไม่รู้ทำไรกันครับ บ่อนก็ปิดครับ ไม่รู้นายกอนุมัติต่อใด เข้าไปได้แค่ควาญครับ คนอื่นเข้าพ้นรั้วนี้ไม่ได้ มันหยิกครับ เดี๋ยวไปเลยอีกทางนะครับ เจ้าเจ้าครับ ไม่รู้ไปไหนครับ เช้านี้มีฝน ให้น้ำมนต์โปรยปรายครับ
ไป ไป เฮ้ย เอา
ควาญทำได้คนเดียวครับ กับผมมันดื้อเลยครับ มันหยิกไม่ได้เลย วันนี้ว่างแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนเลยครับ นุกๆ กันครับ แต่ไปซีเรียสครับ อยู่ให้บันเทิงนี่ครับ แต่ว่าให้นายกเข้าใจกันว่าเปิดบ่อนได้แล้ว หมูเลี้ยงวัวตายกันเม็ด เลยละเหนื่อยปรือ นายกจะเคยเห็น นี่ นี่ถ้านายกมาหยิกเอง ป่านนี้แกเปิดไปนานแล้ว บ่อน ครับ เติ้นมานั่นเลยนี่ แต่กับผมมานั่นหยิกเลยนี่ อันเลยปะนั่นวัวควบกันเล่นกันว่านี่ อันนี้ครับ มานั่นแบบนั้นเลยครับ แต่กับควาญมันไม่ทำ แต่กับผมมันเล่นครับ มันหยิกเลยครับ เราหยิกมัน มันหยิกเราครับ เนี่ย เดี๋ยวเขาว่าอย่าเปลี่ยนควาญบ่อย วัวมันจำไม่ได้ครับ นี่ครับ เช้าๆ เดี๋ยวว่างๆ ผมก็มาทำคลิปให้ทุกคนแลแล้วครับ เดินทางยาวครับ วันนี้หยิกวงก่อนครับ หยิกลิงริมคลองครับ นี่บรรยากาศ หนูเด็กปั้นครับ ที่บรรยากาศเช้าๆ ครับ อยู่ริมคลองบายเกินครับ สมบูรณ์ น้ำท่าได้สมบูรณ์ครับ แต่หญ้ายับแล้งมั่งนี่ครับ หยิกไปครับ กูว่าง่ายากแรงครับ หากวางไม่ได้ก็หยิกเอาเนื้อไปครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ผม ก็จบคลิปไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมใต้ ตอนทำอะไรเช้าๆก็คือบอกได้ครับ พิมพ์ใต้เม้นนี่ครับ ทักพูดคุยกันได้ครับ กันเองเปรียบ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ